นี่ให้มันพอดีคำกับเรา พอดีกับคำเรา คำว่าข้ารักเองฮะ สวัสดีครับตาตี่กินโชว์นะครับวันนี้อาจจะเสียงดังๆหน่อยนะ รอบข้างนะเพราะว่าฝนตกนะครับ กินปลาเผาตอนเย็นนะครับค่ำๆขณะนี้เวลา สองทุ่ม 5 นาทีนะครับ กินปลาเผากันนะครับ อยากด้วยแหละเรานะครับนี่ มีเส้น ขนมจีนด้วยซึ่งก็อะไรไม่ใช่ดิเส้นหมี่นะครับเส้นหมี่หมี่ขาวแล้วมีผัก สลัดด้วยนะครับ นี่น้ำจิ้มสูตรเด็ด เจ็ดอย่างเดียวเราอะ มีสองถ้วยเลยนะครับ มา โอ้ย ต้องขอโทษเรื่องเสียงด้วยนะครับ มันอาจจะมีเสียงเม็ดฝนบ้างนะ ผมก็จะพยายามพูดดังๆหน่อยละ นี่ ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ อันนี้เดี๋ยวแยกไว้ก่อนแยกไว้ก่อน เวลาเหลือเดี๋ยวจัดให้แน่นอน ขออนุญาตใช้มือด้วยนะครับ กินคนเดียวนะครับไม่ได้อันนี้กับใครไม่ต้องกลัวโควิดอะไร อยู่บ้านเหงาๆก็ดูคลิปตาตี่กินโชว์ได้นะครับ ดูแล้วกินข้าวแซ่บครับ อย่าด่ากันก็พอนะครับ นี่มาเลย เดี๋ยวผมลองนี่ก่อนนะ ผมกินผิดวิธี เนี่ยต้องมาเสียเวลาเอาก้างออกเยอะ นี่เลย นี่จัดเข้าไป นี่ ม้วนเลยนะครับ นี่ให้มันพอดีคำกับเรา พอดีกับคำเรา คำว่าข้ารักเองฮะ ไม่ถึงน้ำจิ้มไม่ถึง น้ำจิ้มหวานนะ กินแบบนี้ก็ได้นะครับ บางทีเอาปลาด้วยแล้วมันยุ่งยากนะ อันนี้น้ำจิ้มเปรี้ยวรสจัดดิ ไม่ได้บูดน้ำเปรี้ยวนะ บางทีผมอาจจะกินไม่ค่อยเหมือนเขานะเขาอาจจะห่อสวยๆแต่ผมนี่เลยจ้วงเลย กินผักตามได้นะครับ ไวเด ผมเน้นเร็วนะครับ ถ้าเกิดช้ามันขาดตอน ขาดจังหวะด้วย กินเลย ทีเดียว ถึงกินไม่พร้อมกันแต่มันก็ลงไปที่เดียวกันอยู่ดีนะ หลักๆก็ขออนุญาตใช้มือแล้วกัน ปุ๊บปุ๊บ นี่เลย น้ำจิ้มกลัวไม่ถึงครับ สุดยอดอ่ะ สุดยอดเลยอ่ะ มันสะท้อนไหมเนี่ยก็ไม่เท่าไหร่มากนะ ไข่ปลา มาเป็นใบเลยไข่ปลา กินเล่นนะครับกับแก้มนะครับ ไม่รู้แก้มกับอะไรเหมือนกัน นี่ ผักพร้อมแล้ว โอ้ยดูดิครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เหมือนข้าวนะครับ แทนข้าวได้นะครับ ก็เหมือนผมกินข้าวอีกรอบนึง ทำไมผมไม่เอาส้อมมาวะ นี่แหละสไตล์ผมก็จะมุมมามหน่อย เลิกลักหน่อย ชอบน้ำจิ้มอ่ะผมชอบจุ่มน้ำจิ้มแบบเนี้ยมันแบบถึงเนี่ยถึงเครื่องเลย โอ้โหสุดยอด เวลาจิ้มแค่นี้โอ้โหไม่ได้อะไรเลย แต่มันได้มารยาทไงแต่เราไม่อร่อยไง ของเรามันต้องจุ่ม ช้อนตักซดอีกนะครับ สไตล์เราต้องอย่างนั้น ผู้ดงผู้ดีไปดูช่องอื่นนะครับ ล้อเล่นล้อเล่น อันไหนที่มัน ไม่ควรทำตามน้องๆก็อย่าไปทำตามนะครับ หวานมากเลย ไม่ใช่น้ำจิ้มนะครับเนื้อปลาหวานมากเลย ผมไม่รู้จะพูดอะไรไม่รู้จะบรรยายอะไร นอกจากรสชาติความอร่อย มา ปึ๊บโอ้โห สวัสดีครับ เผาหรือต้มเนี่ยหลุดมาเป็นชิ้นๆเลย หรือเขาต้มก่อนแล้วไปเผานะ ให้ภาพมันบรรยายไปแล้วกันนะ คิดซะว่าเสียงฝนมันเป็นบรรยากาศแล้วกันเนาะ ครับอย่าไปรำคาญอย่าไปปิดเลยคลิป นี่ โอ้โห ดูดิครับดูดิครับ ถ้าซื้อเวลาอีกสักหน่อย จะแทะทั้งคืนน่ะ สไตล์ผมก็จะแบบนี้แหละเลิกลากหน่อย มั่วๆหน่อยนะครับ อร่อยครับผม นี่ปลาด้วย มีด้วย โอ้ เฮ้ย โอ้โหดูเด็กครับเพื่อนๆ อร่อยมากครับ เกล็ดปลามันก็กินได้นะครับ มาทอดกรอบๆนะครับเป็นกับแกล้มผมเคยกินนะเกล็ดปลา เมาๆอยู่ รุ่นพี่เขาทำเราก็ไม่รู้อะไรเนาะ ไฟสลัวสลัวด้วย ที่แรกก็คิดว่าแคบหมูโหเช้ามาล้างจานที่ไหนได้เกล็ดปลาทอด ก็เลยรู้ว่ามันกินได้นี่หว่า สุดยอดครับ หมดไม่เหลือนะครับวันนี้ แค่ยันก้าง ไม่ชอบใช้ส้อมนะใช้มืออีกข้างนี่แหละ น้ำจิ้มนี่ขายดีนะ นี่เลยเราอะ มันต้อง ถึงเครื่องดิวะ นี่ ถึงไม่ถึงดูจากความแดงนะครับ แต่มันเป็นน้ำจิ้มหวานมันก็เลยไม่เท่าไหร่ ของจริงต้องอันนี้ เป็นไง เปรี้ยวเลยนะ กินมะนาวกิน พริกนะครับ กลัวเวลามันจะเลยนะ ถ้ามีเวลานะจัดหัวให้งามๆเลยอะ ตรงที่อร่อยที่สุดคือพุงนี่แหละครับ โอ้โหสุดยอดแล้วพุง หวานมาก ไม่ใช่ปลา หน้าผมนี่แหละ นี่เป็นไง ชมตัวเองด้วย ถ้าใช้มือเลยนี่จะโอเคไหมเนี่ย เนาะจะจบอยู่แล้วเนาะ สุดยอดครับ บรรยากาศดีนะ หมด พอครับ เหลือแต่มันแล้ว เหลือแต่หัวแล้วกินไปก็เลี่ยนนะ ถ้ามีเวลานี้เอาให้เลยนะเนี่ย กินผักแก้เลี่ยนได้นะครับ โหโคตรความแข็งเลยวะ คลิปมันก็จะวนๆอยู่อย่างนี้นะครับเพราะว่า มัน พื้นที่ใครพื้นที่มันอ่ะเนาะคือว่า มันหาลำบากมัน หายากนะฮะ บางที FC อยู่ ต่างพื้นที่กันอย่างเงี้ยมันอาหารพื้นบ้านมันอาจจะหากินได้ยากนะ พี่กินอันนี้หน่อยผม แถวบ้านผมกิน ทุกวันเลยอะไรเงี้ยแล้ว พี่ไม่เห็นลงคลิปแถวบ้านผมเลยเงี้ยบางทีพื้นที่มัน ไกลกันมันหากินไม่ได้มันกินไม่เหมือนกันนะครับก็ คอมเมนต์มา อยากให้ผมกินเมนูอะไรก็เดี๋ยว ถ้าหาได้เดี๋ยวจะจัดหาให้แน่นอนนะครับ ถ้าหาได้นะไม่รับปากคอมเมนต์มาก่อนคอมเมนต์มาก่อนไม่ให้กินเลยนะ ชอบอ่ะชอบน้ำจิ้มว่ะ โอ้โหสุดยอดครับแบบคลิปนี้เนี่ย ก็ต้องขออนุญาต ลาไปก่อนเนาะคลิปนี้ปลาเผานะครับ เดี๋ยวไว้เจอไม่ใช่ ปลาเผาบรรยากาศฝนลินๆนะครับได้ยินเสียงหลังคาไหมโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะ ยังดีนะที่เป็นกระเบื้องถ้าเกิดเป็นสังกะสีแล้วโหลั่นเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับตาตี่กินโชว์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับให้เพจตาตี่แล้วก็อย่าลืมเปิดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะได้แจ้งเตือนขึ้นมาเลยนะครับ โอเคบ๊ายบาย